เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ คุณก็จะเห็นว่า เอ่อ รูปร่างหน้าตาของ ไลน์ มันจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ดิฉันมีเพื่อนไม่มากค่ะ คือเครื่องนี้มีแค่ ห้าสิบเอ็ด บอกได้เลยว่าดิฉันมีสอง ไลน์นะคะ ถ้ามีอีกโทรศัพท์ใหม่อีกเครื่องหนึ่งก็จะมีสามเหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ แต่ละเครื่องก็ เอ่อ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ เอ่อ บวกใครเข้าไปนะคะ เจอเพื่อน คือว่าถ้าเรามีเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนอยู่ในเครื่องนี้แล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนของเรามี ไลน์ มันจะขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราก็บวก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 เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ คือบวกเพื่อน แล้วก็ เอ่อ ถ้าเราตั้งไว้นะคะ ว่า ว่า เอ่อ ให้บวกโดยอัตโนมัตินะคะ คือทุกครั้งที่เราเพิ่มเบอร์โทรศัพท์เข้าไป ถ้าคนนั้นมี ไลน์ มันก็จะบวกให้โดยอัตโนมัติ ในกรณีที่เราตั้งไว้ให้มันเพิ่มโดยอัตโนมัตินะคะ วิธีการเพิ่มเพื่อนก็คือ เอ่อ กดไปตรงนี้ นี่นะคะ กดไปตรงนี้ บวก ตัวบวกก็จะเพิ่ม แล้วหน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้ นี่คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วิธี ต่างหากนะคะ ที่เราจะเชิญเพื่อนเข้ามา เข้า เข้ามาร่วม หรือชวนญาติให้มาร่วม เอ่อ ไลน์ ด้วยกับเรา คุยกันใน ไลน์ นะคะ คือวิธีแรกก็คือโทรศัพท์ของเพื่อนที่มีอยู่ในเครื่องของเราแล้ว แล้วก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ถ้าเราตั้งไว้โดยอัตโนมัตินะคะ หรือว่าจะเชิญ วิธีเชิญก็คือเชิญด้วยกัน นี่กดคำว่าเชิญ แล้วก็กดคำ เอ่อ คำว่า คิว อาร์ code แล้วก็เขย่าสิ แล้วก็ค้นหา ไอ ดี นะคะ วิธีเชิญนะคะก็นี่ นี่คือการเชิญนะคะ เชิญเพื่อนในข้อความ เอส เอ็ม เอส และก็อีเมล คือว่าคุณก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาเขาได้ หรือว่าอีเมลไปหาเขา พอเขาตอบรับก็จะมาเข้ากับ ไลน์ ของเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือวิธี คิว อาร์ code คือตัวนี้นะคะ เราก็เลื่อน เอ่อ กดไปที่คำว่า คิว อาร์ code แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันจะมีบอกว่า คิว อาร์ code ของฉัน แล้วก็กดไปตรงปุ่มนั้น แล้วเราก็จะเห็น คิว อาร์ code ของเรานะคะ คิว อาร์ code ของเรา แล้วเราก็เอา เอ่อ เครื่องของเพื่อน ซึ่งขณะนั้นอยู่ใกล้ๆตัวคุณเนี่ย เอามา เอ่อ ประกบกันนะคะ หรือเอามาซ้อนกันนะคะ แล้วมันก็จะค้นหากันเอง และอีก อีกแบบหนึ่งก็คือเขย่า เนี่ยเขย่าเขย่าเขย่าตามรูปภาพ มันก็จะลิงก์หากัน ไลน์จะลิงก์หากัน เพียงแค่แตะที่หน้าจอเขย่าโทรศัพท์ของคุณ พร้อมกับเพื่อนของคุณ หรือเพียงแค่แตะที่หน้าจอนะคะเขย่าสิเนี่ยค่ะ แล้ววิธีต่อไปก็คือค้นหา ไอ ดี นี่คือวิธีที่ดิฉันชอบมาก ในกรณีที่เราเราไม่ได้อยู่ใกล้เพื่อน หรือไม่ได้อยู่ใกล้ญาติ หรือไม่ได้อยู่ใกล้คนคนนั้นที่เราต้องการที่จะติดต่อ เพราะฉะนั้นที่สำคัญก็คือค้นหา ไอ ดี ที่ดิฉันชอบมาก แต่ก่อนอื่นที่จะค้นหา ไอ ดี คุณจะต้องหาตั้ง ไอ ดี ก่อนนะคะ การค้นหา ไอ ดี ก็คือกดไปที่ตรงนี้ค้นหา ไอ ดี นะคะ เสร็จแล้วคือหน้าจอนี้ เห็นไหมคะว่าหน้าจอนี้สำคัญมากนะคะ เพิ่มเพื่อนโดยอัตโนมัติเนี่ยคุณจะต้องคลิกตรงนี้ให้มันเป็นสีเขียวนะคะ เพราะสาเหตุไหนคะ ถ้าคุณไม่มีไอ้ไอ้เอ่อเครื่องหมายถูกตรงนี้สีเขียว ถึงคุณจะเอ่อเพิ่มเบอร์โทรศัพท์เข้าไปกี่เบอร์ก็ตาม แม้ว่าคนคนนั้นจะมีไลน์มันก็จะไม่เพิ่มโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากจะต้องมีนะคะ ถ้ามันเกิดหายไปต้องติ๊กให้มันขึ้นมานะคะ แล้วก็อนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อนได้ ก็หมายความว่าเวลาเพื่อนของคุณน่ะ เอ่อ ติดตั้งเบอร์โทรศัพท์ของคุณบนเครื่องเขา มันก็จะขึ้นบนเครื่องเขาเลยว่าคุณก็มีไลน์เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นคุณสองคนก็จะสามารถคุยกันด้วยไลน์ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีแบบปุ่มให้ให้บอกกันว่าผู้ใช้ที่ซ่อนไว้ ที่เราซ่อนไว้แล้วก็รายชื่อคนถูกกีดกัน เราจะกีดกันใครก็ได้เราไม่ชอบขี้หน้า แล้วก็คลิกตรงนี้แล้วก็เอ่อล็อกหรือว่าตั้งรายชื่อเขาไว้ ไอ ดี ผู้ใช้นี่คือจุดสำคัญ ไอ ดี ผู้ใช้เนี่ยที่ดิฉันเอ่อจะตั้งเป็นสิ่งแรก คือว่าเอ่อถ้าเกิดเอ่อเพื่อนของดิฉันอยู่ขั้วโลกเหนือ เราไม่ได้สามารถจะเขย่า เราไม่สามารถจะใช้เอ่อการ์ดหรือจะไม่จำเป็นต้องส่งอีเมล เราบอกเขาว่า ไอ ดี ของฉันนะคืออันนี้นะ แล้วเขาก็กดกด พอกดปุ๊บเนี่ยเอ่อสิ่งที่ดีคือเอ่อถ่ายรูปของคุณไว้นิดนึง เขาจะได้รู้ว่าเออเนี่ยเออคุณคุณคุณคือคนคนนั้นจริงๆ อาจจะเป็นสุนัขตัวโปรดที่เขาเคยเห็นหรือว่าตัวคุณเองก็แล้วแต่ แล้วก็ ไอ ดี ผู้ใช้ส่วนรวม นี่หมายความว่าเวลาคนอื่นค้นหาคุณเขาก็จะเจอคุณได้เลยนะคะ แล้วก็ ไอ ดี เนี่ยวิธีการติดตั้ง ไอ ดี เอ่อเวลาใช้ชื่อนะคะ เจะเป็นได้ทั้ง ภาษาอังกฤษและภาษาไทย สมมติว่า ชื่อกรุณา แต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณไป เอ่อ ไปค้นดูแล้วมันมี เอ่อ เอ่อ สายไหม สมมติว่าฮะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่า เออ ดิฉันเคยตั้งให้เพื่อนน่ะ เอ่อ มี มีช่องว่างอยู่แบบเนี้ย คือไลน์ไม่ยอมรับค่ะ เขาบอก เอ่อ เอ่อ บาง เราใช้ขีดแทน ขีดล่างขีดบน ไลน์ยอมรับค่ะ คืออันนี้ต้องไปลองกันเองนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยคุณไป เอ่อ ตั้งไปเลือกหาชื่อคุณคนนี้มา แล้วเกิดคลิกไป ที่ปุ่มคำว่าค้นหาใช่ไหมคะ เป็นรูปกลมๆ เอ่อ จะมีชื่อคุณคนนี้ขึ้นมา แต่ว่า เอ่อ เป็นรูปอีกรูปหนึ่งไม่ใช่รูปเพื่อนคุณ เราก็รู้ว่า เออ ผิดคนแล้วนะ ต้องถามเพื่อนใหม่ว่า เออ ชื่อนี้ถูกหรือเปล่า ที่ให้มาเนี่ย เออ เออ บางคนเนี่ยต้องการใช้ชื่อตัวเองบอก อย่างเช่นกรุณา แต่ว่าคนอื่นเขาใช้ไปแล้วอะ ทำไงอะ ก็อาจจะเพิ่มหมายเลข ศูนย์หนึ่งสอง หรือว่ากรุณา แล้วก็ขีด แล้วก็ เอ่อ เอ่อ บี เอ เอ็น หรือว่านามสกุล หรืออะไรก็ ก็ว่าไป คือใช้ imagination ของคุณน่ะ บางอย่างที่สามารถทำได้ ถ้า ไลน์ เขายอมรับ เขาก็จะรับเลย บอกว่า เออ ชื่อนี้ยังไม่มีคนใช้นะ เออ ชื่อนี้ยังใช้ไม่ได้นะ เออ ชื่อนี้คุณใช้ได้ แล้วพอคุณใช้ไปแล้ว คุณไม่สามารถจะเปลี่ยนได้นะ จำไว้นะคะว่า ชื่อไหนที่คุณใช้ไปแล้ว คุณไม่สามารถเปลี่ยนได้ อย่างที่ฉันมีชื่อไปแล้ว คนอื่นก็ไม่สามารถใช้ไปได้ นอกจากว่า จะไปเติม จะไปเติม เอ่อ หมายเลขอย่างที่บอกค่ะ A B C อะไรก็แล้วแต่ และทีนี้คนอื่นก็ โอ้ย อยากได้ชื่อนี้ แต่ว่ามันมี เอ่อ มีชื่ออยู่แล้ว ก็อาจจะเปลี่ยน อะไรทำนองเนี้ยค่ะ แล้วก็ภาษาไทยก็ว่า เออ ภาษาไทยก็ได้ ลองไปเถอะ แล้วก็อันไหนเขารับก็คือรับ คือตั้งได้ทั้งภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอะไรทำได้ทั้งนั้นแหละ โอเคนะคะ